วันนี้เราจะมาทำของโปรดคุณแม่มนก็เป็นขนมถ้วย เราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวกับกะทิ อันนี้แป้งเท้ายายม่อม แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมัน แล้วก็น้ำใบเตย อันนี้ส่วนอันนี้เป็นตัวกะทิ ก็จะมีน้ำเปล่า มีเกลือ มีแป้งข้าวเจ้า มีน้ำตาลทราย แล้วก็กะทินี่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวใบเตยก่อน ทีนี้เราก็จะมาทำตัวใบเตยก่อนเลยเนาะ นี่ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว พอดีของที่บ้านเป็นก้อนไง ก็เลยเอาแช่น้ำกะทิไว้ให้มันยุ่ยๆหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งทั้งหมดลงไป รวมถึงน้ำใบเตย ยี่ขยำให้มันแบบว่าเข้ากันให้มันละลายจนหมดนะ แล้วเราก็มาทำส่วนของกะทิกันต่อเลย ก็เหมือนเดิมใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไป แป้งข้าวเจ้า น้ำตาล เกลือ ก็น้ำเปล่า เคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมกะทิ ก็คนๆให้เข้ากัน นี่ก็เตรียมหยอดพิมพ์ นี่แล้วก็หยอดใบเตยก่อน หยอดไปเรื่อยๆ เสร็จเรียบร้อย <laughs> ของโปรดแม่มนเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นไหม พอเห็นขนมถ้วยยิ้มเลย เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยซะ
Okay. Yeah.